ไปปากทางครับผม ชุดน่ารักไหมครับน่ารักไหม <laughs> ชอบวะ นี่ครับผม ชอบชุดผมปะ <laughs> เท่ไหม โคตรเท่อะ <laughs> ขอบคุณครับผม ชุดน่ารักไหมครับ <laughs> ชุดน่ารักไหมครับ <laughs> ไอ้เหี้ยกูถามแม่งทุกคนอะ ชุดชุดพี่น่ารักปะ <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูจะรั่วไอ้สัตว์ คือแท็กซี่มีเราจะไม่นั่งครับทุกคนเราจะ ใส่ชุดนี้ไปให้ชาวโลกเห็น แท็กซี่มันไม่คอนเทนต์พอ หันหน้าฟิลไหมครับ
นี่เลยคนสวย
สวยไหมครับ
สวยค่ะ
เนี่ยสุดยอดนะ
ทำอะไรเนี่ย
อะไรนะครับ
งานเหรอ
ไปดรีมเวิลด์ เออไปเที่ยวดรีมเวิลด์
จะพิมพ์เบอร์
ใช่ใช่
ไปด้วยไปด้วย แม่ไปด้วย แหลมเลย
ได้เลยครับได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อหน้ายืมชุดหน่อยนะ
ได้เลยโอ้ได้อยู่แล้ว
แล้วจะดูลูกได้ไงอ่ะ
อะไรนะ
แม่จะดูลูกได้ไง
อ๋อเรา มีโทรศัพท์ไหมครับนะติดตามช่องผมติดตามช่องผมทุกคนได้ผู้ติดตามเพิ่มแล้วหนึ่ง
แม่แม่บอกแม่
มาเลย
แม่นี่เวฟนะใช่ไหม
ใช่แล้วป้าก็ติดตามเลย
ได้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 
เนี่ยรอมันโหลดมาแล้วป้าจะเห็นผมใส่ชุดนี้เป็นภาพปกคลิป
โอเคลูก
แล้วก็ติดตามเลย
โอเคลูก
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ไปผจญภัยต่อละ น่ารักไหมครับ ขอบคุณครับผม ไอ้เหี้ย กูถามได้หลายสิบแล้วทุกคนกูถามได้หลายสิบแล้วตอนเนี้ยน่ารักไหมครับ น่ารักครับ พันดรีมเวิลด์ไหมครับ
ค่ะไปเลยค่ะ
ชุดน่ารักไหมครับ
น่ารักมาก
ใช่ไหมน่ารักจัดเลย <laughs> สุดยอดนะ เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยผมเวฟนะครับทุกคนสำหรับวันนี้เราอยู่กันที่ดรีมเวิลด์ว่ะดรีมเวิลด์ครั้งแรกครับผมทุกคนคือตอนนี้มันมีโปรอยู่เว้ยเออฝาโค้กสามฝาจากบัตรหกร้อยเหลือสี่ร้อยห้าสิบแล้วตอนนี้ผมเตรียม ฝาโค้กมาคือตอนนี้ผมไป survey มาก่อนแล้วว่าแม่งจ่ายได้จริงคือสี่ร้อยห้าสิบเว้ยเดี๋ยวผมจะเอาไอ้ฝาเนี้ย ไปแจกคนข้างในนู้นกันเออคือมันมันเหลือเยอะอะนะก็เลยจะเอาไป แจกคนอะทิ้งก็เสียดายไปไปไปตามมาตามมาคือตั้งแต่ที่ออกจากห้องมาน่ะก็ถ้าที่ทุกคนเห็นก็แบบ ก็ชุดมันจึ้งอยู่แล้วอ่ะก็ไม่ต้องถามอะไรมากเออ เดี๋ยวเราหาหน่วยก่อนเว้ยที่แบบไม่มีฝาโค้ก เจอหน่วยแล้วเจอหน่วยแล้ว โทษนะครับ
แปดสิบโลกองหนึ่ง
เอาฝาโค้กกันครับ
น้ำขาวกองหนึ่ง บนบนเสือมัน
อ๋อมีพอไหมพอไหมพอใช่ปะได้ไม่เป็นไรครับผม
อ๋อนี่น่ะแหละ แจกลูกยังไม่น่าซื้อ
เอาเหรอเอาอ๋อนี่
กินจนกระเพาะทะลุ
ได้ครับได้ครับเอาฝาโค้กไหมครับ พอมีแล้วได้ครับผมได้ครับ โอ้ my god หาก่อนหาก่อน โทษนะครับเอาฝาโค้กไหมครับ จากบัตรหกร้อยมันจะเหลือสี่ร้อย โอ้
ขอบคุณมากนะคะ
ได้ครับได้ครับ ทุกคนมันมีแต่คนเตรียมมาแล้วอ่ะไอ้เหี้ยหรือกูต้องทิ้งวะมานี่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  ทุกคน มันก็จะจึ้งๆหน่อยนะ มีใครยังไม่มีฝาโค้กไหมครับเอาฝาโค้กไหมผมให้ ได้ได้ได้เอากี่ฝาครับ ห้าคนน่าจะพอนะอ่ะเดี๋ยวลองดูครับหนึ่ง สอง สาม ได้ได้ครับผม สี่ อ่าได้ได้ นี่ครับผมอ่า
ฝาเดียวครับ
เอาฝาเดียวโอเค จะเอาใช่ไหมครับได้ครับน้องน้องบัตรบัตรราคาเด็กก็เขาได้เลยหรือเปล่านะ เอาไหมครับเอาใช่ไหมครับโอเคโอเค เหลือโอเคสุดท้ายพอดี
ขอบคุณค่ะก่อน
ขาดอยู่หนึ่งอ่ะ ขาดอยู่หนึ่งอันนะครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ขาดหนึ่งอันครับผมได้ครับ ไปแค่นี้แหละหมดแล้วอย่างไวเลย เหี้ยทำเหี้ยลงไปไว้สัตว์เอ้ย ชุดสวยไหมครับ ไปทุกคน let's go ชุดพี่น่ารักปะ ชุดพี่น่ารักปะ เออแต่งมาแล้วขอคุ้มๆหน่อยเฮีย ว้า อ่ะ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  สุดยอด บ้านยักษ์ทุกคนเครื่องเล่นอันแรก จัดไป มาดูกันคือครั้งแรกของกูนะกูไม่เคยมามาก่อนกูบอกไว้ก่อนเลยเออไม่ใช่หรอก คือแม่งเย็นเว้ย โอ้ เฮ้ยเฮีย เย็น เย็น เฮ้ยนี่ถ่ายรูปได้ตรงนี้ มึงตื่นเบาๆนะมึงเสียงดังมันตื่นกูไม่รู้นะ โต๊ะเว้ย โต๊ะเว้ยทุกคน ไม่มีอะไรอ่ะมีแค่เนี้ย มีแค่นี้เลย เท่าที่เห็นเลย ตาอยู่ตรงไหนทุกคน ทุกคนตาอยู่ตรงไหนอ่ะ พอเป็นพิธีพอเดี๋ยวเหนื่อย ขอบคุณครับขอบคุณครับ So beautiful. Yeah, beautiful. Very beautiful. คนไทยแปลว่าอิสระ ไอ้เหี้ยแล้วมองกูใหญ่เลยสัตว์ตั้งแต่ชอบไอ้เหี้ย
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ นี่คือหน้าของคนที่ลืมกด record ตอนเล่น Sky Coaster ครับทุกคน บอกเลยว่านอยไปพักใหญ่อ่ะ โอ้โห ไม่เป็นไร ไปดูเครื่องเล่นนั้นต่อไปเลยดีกว่า รับรองเสี่ยวไปทั้งตัวแน่นอน
มีแต่คนมองอ่ะ ทำไมมีแต่คนมองอ่ะ ชุดมันจึ้งชุดมันจึ้ง
พี่ตื่นเต้นไหมคะ
ไม่ไม่ตื่นเต้นพี่แบบพี่จะไม่กรีดให้ดูดฟังสักแอะเดียวคอยดูคอยดูได้เลย
เชื่อค่ะ ไม่กรีดนะคะ
ไม่กรีดไม่มีกรีด
โอเค
คือไอ้พวกที่แบบทำ YouTube แล้วบอกจะไม่กรีดไม่กรีดมันก็คอนเทนต์ทางนั้นอ่ะเขาหลุดกรีดอ่ะ เดี๋ยวดูของจริง ของจริงดูของจริง
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บา น
พี่ในบอกพี่ไม่กิน พี่เต้นตามตาม พี่สลบไปแล้ว
เออ โอ้โอ้แล้วหมดแล้ว
อ้าวเดี๋ยวพี่พี่พี่ไม่กิน มาแล้วเย้
อยู่อยู่ดีๆพี่ก็เจ็บคอเป็นไรวะ อยู่ดีพี่ก็เจ็บคออ่ะ
ไม่รู้เลยค่ะ
ไม่กรีดไม่มีกรีด
พี่ไหวไหมคะ
เหมือน
พี่เล่นทอร์นาโดมายังคะ
ทอร์นาโดยังไม่ได้เล่นเลยเป็นไง
จะเล่นไหมจะเล่นไหม
จะเล่น
เฮ้ยเป็นไงล่ะ
ไปไปเล่นยัง
ยังเลย
ไปด้วยกันป่ะ
ไม่กล้าเล่น
ไปด้วยกันไหมไปด้วยกันไหม
เล่นไหมเคยเล่นไหมเคยค่ะเป็นไงบ้างสนุกมันอ้วกไหมอ่ะไม่อ้วก
โอ๊ย
เขาสุด
โอ๊ย โอ๊ย
ลงพื้นยืนอยู่บ่ไหว
ผมขอ ผมขอสักเม็ดหนึ่งได้ไหมครับ คือหลังจากที่ไปเล่นไวกิ้งมาเนี่ย พะอืดพะอมเลยอ่ะจริงๆอันนี้อันนี้พูดจริงๆเลยนะ
มีอาการอะไรไหมคะ
คือคลื่นไส้แล้วก็แบบ จะอ้วกแต่มันก็ไม่อ้วกนะแต่มันก็คลื่นไส้
เอาไปแก้คลื่นไส้อาเจียน
ดีไหมครับพอจะพอจะมีไหมครับสักเม็ดหนึ่ง ไอ้เหี้ยกูเล่นไปอย่างเดียวเองนะ
แก้คลื่นไส้อาเจียนกับแก้วิงเวียนศีรษะเอาไหนคะ
แก้คลื่นไส้อาเจียนครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ที่น่ารักของเราทุกคนเพิ่งเจอกันวันนี้เลยนะ ผมครับผม
เดี๋ยวต้องไปต่อค่ะ
ได้ต้องไปต่ออย่ายอมไม่ได้เด็ดขาด กูกินก่อนกูกินก่อน ข้าวมันไก่กูเนี่ยกูแดกมาครึ่งชั่วโมงแล้วไม่ไม่หมดสักที แอคชั่นฮอลลีวูดทุกคน มาดูการแสดงตอนบ่ายโมงนิดหน่อยนะคนเยอะชิบหายเลยไอ้เหี้ย
พร้อม นักแสดง
หนูต้องขึ้นไปข้างบนไม่งั้นเปียก
พร้อม
เออคนเยอะๆเนี่ยกูชอบไอ้สัตว์แล้วกูก็จะโดนเป็นที่สนใจไอ้เหี้ยแล้วชุดกูก็หล่อซะด้วยไงไอ้เหี้ย
อืมระเบิดระเบ้อ พลาดแล้วพี่ชาย ประมาณนี้ครับทุกคนไปมันกับเครื่องเล่นต่อดีกว่า ใครมันจะไปคิดทุกคนว่าไอ้เครื่องเล่นหมุนๆนี่มันจะโคตรมัน แต่เอาจริงนะ คือเครื่องเล่นแม่งไม่ได้มันหรอก เพลงกับมันจัด พอพอพอหอมปากหอมคอพอ ไปดูเครื่องเล่นอันต่อไปดีกว่า มันจะมืดๆหน่อยนะ
Black hole ครับทุกคน ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่มันมืดๆอ่ะ กูต้องแบบเปิดแฟลชไฟฉายเพื่อส่องหน้าตัวเองไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนไม่เห็นความฮาของหน้าผมนะ เดี๋ยวรอดู ไม่รู้ว่ามันจะเสียวหรือน่ากลัวหรือเปล่า ไปดูพร้อมๆกันเลย กูไม่ได้จับไอ้เหี้ย กูไม่ คือมือหนึ่งอะถือกล้องอยู่เว้ย อีกมือหนึ่งก็คือถือแฟลชไฟฉายอยู่ มันจะแบบอย่างเงี้ย มันมืดๆเลยเว้ย มันไม่เห็นอะไรเลยเว้ย คือถ้าไม่เปิดแฟลชก็ไม่เห็นผมหรอกทุกคน ฮึบไว้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
Oh my god! Wow!
โอ้ โอ้ เดี๋ยวเอ้ยนึกว่าโทรศัพท์กูจะหล่นละโอ้โอ้ยโอ้ย น้ำลายกูไหลเลยวะเฮีย ตอนนี้เวลาบ่ายสามทุกคนมันมีขบวนพาเหรดอยู่เว้ย คือเรามันก็ต้องแบบเหมาะกับอะไรอย่างนี้บ้างอะนะ เป็นผู้ชายนิ่มๆนวลๆนะทุกคน สุดยอด โป๊ะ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  เอ้ยสุดยอด โคตรรั่วเลยว่ะ เอ้ย กูได้ shake hand ทุกคนวันนี้กูบอกเลยกูได้ shake hand ทุกคน แล้วที่กูแบบ วี ไอ พี ด้วยอ่ะ ชุดสวยไหมครับ ชุดสวยเห็นปะ อ้ายเขินจังเลย เขินจังเลย สวัสดีครับผมชุดสวยไหม เอ้ย เออ ดูก็รู้ว่ามีแต่คนชอบชุดกูอ่ะทุกคน ไอหมีตัวเมื่อเช้า ไอหมีตัวเมื่อเช้า เบ เบ โคตรชอบเลยวะ โอ้ โอ้ เหนื่อยอ่ะเหนื่อยอ่ะ บ้าบอ
เคยเห็นขบวนพาเหรดมาแต่ในคลิปคนอื่นครับทุกคน พอได้มาอยู่ตรงนี้เอง โคตรหนุกอะเอาจริงนะ เหมือนได้ย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งอะ โอเค ไปต่อกับเครื่องเล่นอันสุดท้ายที่กูจะจดจำไปตลอดชีวิต
ไปหรือเปล่า ไม่ไหวตาป่าได้นะ ไม่ไหวก็จบรอบไปเลย
ใครจะเล่นก็เล่นเถอะไอ้เหี้ยกูไม่เล่นคนหนึ่งอ่ะ มันจะขนาดไหนเทียวคือที่ผ่านมานะทุกคนผมกรี๊ดเพื่อคอนเทนต์อันเนี้ยเครื่องเล่นอันสุดท้ายที่ผมจะเล่นวันนี้แล้วจริงๆผมจะไม่กรี๊ดเลยให้คนดูจริงๆแบบไม่มีสักแอะอันนี้อันเนี้ยสุดท้ายไม่คอนเทนต์บอกเลยไม่มีกรี๊ดมันจะไม่หลุดใช่ไหมครับ โอเคได้ เอากันหน่อยเอากันหน่อยสุดท้ายแล้วทุกคนเชี่ยโคตรหมดพลังงานเลยกูบอกนะกูโคตรหมด energy เลยตอนเนี้ย
จะเริ่มแล้วนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ
ขอให้โชคดีวะ ไอ้เชี่ยกูหามือจับไม่ได้วะคือแบบ คือราวมันแบบ แล้วมือหนึ่งกูก็ถึงถือกล้องอ่ะกูไม่มีที่จับอ่ะ ไอ้เหี้ยฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยทุกคน เป็นกำลังใจ ในการตุยแย่ของผมเว้ย มา
สามนาทีครับ
จัดมาเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทอร์นาโดครับเข้าสู่การจับครับ
ขอตึงๆหน่อยขอตึงๆว้า
มีการ
วสูงสูง
รอ
ไอ้เหี้ยมันสูงอยู่เว้ยเอาจริงๆคือแบบ เออก็สูงโยก็สูงโย
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ก็สูงโย ก็สูงโย ไม่มีแรงกรีดแล้วคือกูไม่มีแรงกรีด กูบอกว่ากูไม่มีแรงกรีดแล้วไอ้เหี้ย โอ้โห ตายแล้วกูตายไปแล้วไอ้เหี้ย ช่างแม่งกูเต้เถอะไม่ต้องเอาพูดสวยอะไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมว่าว่ากูมันจะรู้สึกไงมึงรู้ไหมว่าเป็นกูมันจะรู้สึกยังไงอะมึงรู้ไหมมึงรู้ไหมว่าเป็นกูมันจะรู้สึกยังไงฮะพวกมึงรู้ไหมถ้าพวกมึงไม่รู้อะพวกมึงก็ลองมาเล่นดูไอ้สัสไอ้เหี้ยพอแล้วไอ้เหี้ยพอเหอะพอเหอะพอเหอะ พอเหอะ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  พอเหอะพอเหอะพอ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 แล้วพอแล้วพอแล้วไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ ยพอแล้ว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  พอแล้วพอแล้วพอแล้วจริงพอแล้วจริงพอแล้วจริงพอแล้ว พอแล้วจริงพอแล้วจริง พอเธอพอ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
พอ พอ
ขอบคุณครับโอเคครับขอบคุณมากเลยครับอ่าปลดล็อกใส่ belt ได้เลยนะครับสตรีมีครรภ์และผู้ที่เมาสุรานะครับไม่ควรรถครับเพื่อความปลอดภัยครับสำหรับเด็กๆก็หนึ่งร้อยสี่สิบเซนขึ้นไปครับของด้านซ้ายเลยจ้ะของด้านซ้ายได้เลย
โอ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยนี่มันทิ่ม ไอ้เหี้ยนี่มันทิ่มไข่กู ไอ้เหี้ย
แล้วต่อไปรอแป๊บนึงนะ
โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ไหววะ ไม่ไหวจริงวะไอ้เหี้ยหน้ากูเสียวหมดเลยอะ
ครับ
ขอตึงๆหน่อย
มันอ้วกไหมอ่ะไม่อ้วก
ทุกคน คลิปนี้พอเท่านี้เว้ย กูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย คือแบบถ้าอยากให้กูไปร้านที่ไหนอีกก็บอกมา ไม่ไหวแล้วจริงๆคือไอ้เชี่ยนี้แม่งกูโอ้โหไม่ไหวแล้วกูยอมแพ้เลย เจอกันฝากด้วยนะกดไลค์ดันให้คลิปนี้ไปขึ้นหน้าฟีดคนอื่นขอบคุณมาก บ๊ายบาย ปัง